เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถใช้งานราคาย่อมเยาผู้ชมและเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ขายเพียง 26,000 บาทเท่านั้นเองอดีตรถหรูนะครับรถหรูผู้บริหาร ขับดีวิ่งดีบอดี้กว้างขวางนั่งสบายเบาะหนังแผงสวิตช์แผงประตูตัดลายไม้ด้วยครับสวยหรู VIP เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าพร้อมเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสให้ด้วยครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบภาษี67นะครับก็เอาไปต่อได้ปกติครับ หรูหราครับช่วงล่างแน่นนิ่มนั่งสบายแผงประตูสวยงาม บอดี้เดิมๆบางๆอาจจะมีตำหนิมีริ้วรอยกันบ้างครับสีมีซีดมีด้านบ้างถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็ไปขับใช้งานกันคุ้มๆพิกัดดูรถอยู่กำแพงแสนนครปฐมนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อน ชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิมครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ อันนี้ Cefiro A33 ใช้งานได้2ระบบน้ำมันและแก๊ส ไม่ต้องกลัวเปลืองครับ แต่มีตำหนิก็คือกระจกหน้าร้าวครับกระจกหน้ามีร้าว สนใจสายตรงถึงผู้ขายได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ